จันทร์แจ่ม มวยหญิงคนแรกคว้าเหรียญโอลิมปิกให้ไทย
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ค่าบริการเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ หนึ่ง ปี แชร์ลง Facebook Page PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post แอด Line ไอ ดี แอท วี เอ เอ็น เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เจ หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า เก้า สี่ ห้า หก
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
เรียกได้ว่าสาวเก่งคนนี้นะคะ เป็นฮีโร่ที่สามารถคว้าเหรียญจากกีฬามวยหญิง ในโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ คนแรกให้กับประเทศไทย นอกจากความสามารถของจันทร์แจ่มแล้วนะคะ ชีวิตส่วนตัวก็น่าสนใจเช่นกัน เราไปทำความรู้จักเขาให้มากขึ้นกันค่ะ จันทร์แจ่มมีชื่อเล่นว่าบีค่ะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เริ่มใช้ชีวิตในวงการมวยจากที่คุณพ่อและคุณตาชอบดูมวยตู้ และที่บ้านเนี่ยก็เป็นค่ายมวยด้วย อายุ สิบสอง จึงเข้าชมรมมวยของโรงเรียน และมีฉายาว่าน้องบีปอประสิทธิ์ เริ่มเข้าสู่มวยสากลแบบจริงจัง และสร้างชื่อเสียงเก็บรางวัลมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเงินเอเชียนเกมปี สองพันยี่สิบสอง เหรียญเงินมวยสากลชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสาม เหรียญทองซีเกมปี สองพันยี่สิบสาม และล่าสุดกับโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ แถมยังติดยศจ่าอากาศตรีสังกัดทหารอากาศอีกด้วย และนี่ก็คือน้องจันทร์แจ่มหรือน้องบี มวยหญิงคนแรกคว้าเหรียญโอลิมปิกให้ไทย และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset